Phantom Privacy กับซีรีส์ทางการเงิน หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะปูพื้นฐานให้คนไทยเข้าใจระบบการเงิน ในยุคที่ระบบการเงินไม่ตรงไปตรงมา และทำให้คุณใช้ชีวิตยากลำบากขึ้นทุกปีครับ วันนี้จะคุยในตอนที่สองของเงินเก็บของคนไทยหายไปไหนหมด คราวที่แล้วผมเกริ่นไปแล้วเรื่องอาหารการกินแล้วก็ยารักษาโรคนะครับ ซึ่งสารตั้งต้นทั้งหมดขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณกิน อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องแพงครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าไข่ไก่ พวกนี้คือสารอาหารที่เป็นซูเปอร์ฟู้ด แล้วก็คุณอาจจะกินอาหารอย่างอื่นที่เป็นธรรมชาติเสริมเข้าไปอีก เช่นผักผลไม้ แต่หลักๆแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยอะไรครับ โปรตีนและไขมันเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นถ้าคุณไปกินแป้งกินน้ำตาล โดยเฉพาะคนเมืองที่ชอบกินชานมไข่มุก กินกาแฟ กินเบเกอรี่ แล้วก็เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อขนม พวกนี้แหละครับจะทำให้คุณสุขภาพไม่แข็งแรง ทำให้คุณเสียเงินเกินกว่าความจำเป็น แล้วก็ทำให้คุณป่วยด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะเสียเงินทั้งสองทางเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าที่คุณซื้อของพวกนั้นรับประทาน แล้วก็ค่ายา ค่าเดินทางไปรักษาตัวนะครับ ดังนั้นทางแก้ง่ายๆก็คือปรับโภชนาการ แต่ว่าปรับยังไงก็ไปดูคลิปที่แล้วนะฮะ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะคุยตอนที่สองต่อก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยและเครื่องนุ่งห่มครับ วันนี้คุณใช้มันเกินความจำเป็นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ประการแรกเลยที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็จำเป็นอยู่แล้วสำหรับทุกคนถูกไหม ปัญหาคือว่าคุณเช่าอยู่หรือว่าซื้ออยู่ครับ ลองเม้นมาบอกกันหน่อย แล้วรู้สึกว่าการเช่าหรือว่าการซื้อของคุณมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันเสื่อมถอยลงเรื่อยๆทุกปี ไม่เคยมีปีไหนเลยที่เศรษฐกิจดีถูกไหมครับ วิธีการที่คุณจะมีเงินอย่างเร่งด่วนที่สุด คือการประหยัดค่าใช้จ่ายให้ไวที่สุด ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณลดคุณภาพชีวิตไปตลอดชีวิต แต่ผมกำลังบอกว่าถ้าใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้คุณทำอะไรได้ก่อน คุณควรทำเพื่อลดค่าใช้จ่าย การลดคุณภาพชีวิต การลดคุณภาพที่อยู่อาศัยลงชั่วคราวเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำ และอันนี้ก็เป็นแนวคิดของผมสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับ ในการลดค่าใช้จ่ายจะทำอย่างไร สำหรับคนที่ยังไม่ซื้อบ้าน ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อ ยังไม่ต้องขวนขวายด้วยที่จะซื้อนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้สถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่แน่นอน โรงงานหรือว่าบริษัทที่คุณทำงานเนี่ย มีโอกาสเลิกจ้างคุณได้เสมอแหละ การที่คุณซื้อบ้านแล้วไปยึดติดอยู่ในทำเลใดทำเลหนึ่ง มันทำให้คุณจะต้องยึดติดกับทำเลนั้นแล้วเวลามีการประกาศหางานที่ใหม่ คุณอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปทำงาน ดังนั้นโอกาสในการได้งานใหม่ของคุณมันจะลดลง ผมจึงเสนอว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็เช่าไปก่อนนะครับ แล้วก็หากคุณเช่าอยู่แล้วเนี่ยลองสำรวจดูครับ ขนาด บ้านของคุณหรือว่าขนาดห้องเช่าของคุณเนี่ย มันใหญ่เกินความจำเป็นหรือเปล่า นะครับก็คือภาพที่สี่ที่ผมจงใจเอาภาพบ้านใหญ่ๆมา ถ้าบ้านคุณใหญ่เกินกว่าความจำเป็นแต่ว่าคุณจ่ายได้จ่ายไหว นั่นไม่มีปัญหาอะไรคุณก็อยู่ต่อไป แต่ว่า บางคนเนี่ยอาจจะ เช่าห้องที่มันใหญ่เกินกว่าความจำเป็นมากเกินไป ดังนั้นวิธีการพิจารณา นะครับก็ต้องลดขนาดลง การที่คุณเช่าคุณมีทางเลือกคุณมีความยืดหยุ่นอยู่แล้ว นะฮะ ลองลดดูสักปีสองปีไหม ให้คุณเหลือเงินเก็บก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังว่าเงินเก็บของคุณ คุณจะบริหารอย่างไรแต่ถ้าคุณว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงินเก็บเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ครับ ถัดมาคือเรื่องการจราจร บางครั้งเนี่ยเราต้องเลือกระหว่างบ้านไกลกับบ้านใกล้บ้านใกล้เนี่ยก็โชคดีหน่อยว่าจราจรไม่ติดขัด แต่ว่าบ้านไกลก็แลกมากับอะไรครับ ราคาค่าเช่าที่ถูก คำถามคือเราควรจะเลือกอะไรดี ถ้าในมุมมองของผม เลือกที่ใกล้ที่ทำงานที่สุด เพราะคุณจะเหลือเวลา ไปพัฒนาตัวเองเอาไปทำอย่างอื่นครับ คุณอย่าลืมหักลบค่าเดินทางกับค่าเสียเวลาของคุณด้วย บางคน คุณอาจจะต้องนั่งรถเมล์นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณอย่าลืมบวกค่า สูดควันพิษเข้าไปด้วยนะครับนั่นคือต้นทุนทางด้านสุขภาพของคุณในระยะยาว เพราะฉะนั้น สำหรับผมแนะนำว่าถ้าคุณอยู่ในเมืองเลือกที่ใกล้ที่ทำงานที่สุด นะแล้วก็เป็นที่ที่คุณจ่ายไหวได้มากที่สุด นะเอาใกล้ๆก่อนนะครับ เครื่องนุ่งห่ม นะอันนี้ผมว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไทยสำหรับวัยรุ่นไทยเลยนะ หลายคนมีเสื้อผ้า มีกางเกง มากเกินกว่าความจำเป็น นะฮะ มากถึงขนาดไหนคือบางคนเนี่ย ซื้อมาแล้วไม่เคยใส่เลยใส่อยู่ครั้งสองครั้งแล้วก็ลืมว่ามันมีอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่า ลองเอาไปขายมือสอง นะเอาแคชกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดก่อน ดึงเงินกลับมาในมือให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วมีเท่าที่จำเป็น นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ โยงมาที่ภาพที่สี่นะฮะก็คือเรื่องการซักผ้า คุณมีคุณอาจจะมีเผื่อนะสมมุติว่าในสัปดาห์นึงคุณใส่เสื้อยี่สิบตัว คุณอาจจะมีเผื่อไว้ประมาณสัก ยี่สิบห้าตัวหรือสามสิบตัวก็คงไม่เกินนี้หรอก นะ เผื่ออะไรเผื่อว่าคุณซักไม่ทัน นะครับคุณก็ยังมีเวลาอย่างน้อยอีก สองสาม วันในการที่จะ ยืดระยะเวลาการซักผ้าออกไป นะฮะ จริงๆคนเราก็ควรจะมีแค่นั้น นะอย่าไปมีเยอะกว่านี้ นะฮะเพราะว่ายิ่งมีเยอะคุณก็ เอ่อคุณก็จะมีเยอะเรื่อยๆนะครับเวลาคุณเห็นของเซลล์เหมือนในภาพที่สองเนี่ยที่ผมใส่เอาไว้เนี่ยนะ หลายคนอดไม่ได้ลองดูตัวเองครับว่าเรามีพฤติกรรมอย่างนั้นหรือเปล่าพอมีป้ายเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องเดินเข้าไปดู ทั้งๆที่จริงๆแล้วเสื้อผ้าเราเองก็มีเยอะอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองสำรวจพฤติกรรมตรงนี้ดู นะฮะ แล้วก็คุณซื้อเสื้อที่แพงเกินไปไหมนะภาพที่สามนะครับ เสื้อเรา มันแพงเกินไปไหมมัน ในขณะที่มีโมเดลอื่นๆที่อาจจะใกล้เคียงกันนะแต่ผ้าอาจจะไม่ดีเท่าอะไรเนี่ย เราสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหม นะไม่จำเป็นต้องดีมาก อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องลดคุณภาพชีวิตลงไปตลอดชีวิตนะแต่ผมก็ลองบอกว่าในปีสองปีนี้อย่างน้อย คุณจะต้องมีเป้าหมายแรกก็คือเก็บเงินให้ได้ก่อน และอันนี้คือสิ่งที่ คนส่วนใหญ่มักจะจ่าย เกินในปัจจัยสี่นี่แหละนะซึ่งมันเกินความจำเป็นมากเกินไปดังนั้นปัจจัยสี่ที่เกินความจำเป็นมันก็ไม่ใช่ของที่จำเป็นอีกต่อไปถูกไหมครับ ทีนี้แล้วนอกเหนือปัจจัยสี่ล่ะมีอะไรบ้างที่คนไทยเสียเงิน นะครับเหล้าเบียร์นะฮะบุหรี่ ลอตเตอรี่แล้วก็หนี้สิน นะ เหล้าเบียร์ นะครับ คงปฏิเสธไม่ได้แหละว่าคนไทยเนี่ยส่วนมาก ก็บริโภคเหล้าเบียร์ นะ วิธีการที่คุณจะลดการบริโภคก็คือถ้าคุณเลิกไม่ได้ คุณก็ลองทำเองดู นะครับตอนนี้มีหลายที่นะที่สอนการทำคราฟต์เบียร์ นะคุณก็ลองไปหาเรียนดูก็ได้ บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนมันเป็นรายได้ก็ได้นะ การทำคราฟต์เบียร์เนี่ยนะถ้าคุณถ้าคุณมีศิลปะในการทำคุณอาจจะเปลี่ยนมันเป็นรายได้ก็ได้ ซึ่งดีกว่าที่คุณจะต้องไปซื้อเบียร์กระป๋องจากร้านสะดวกซื้อ นะครับแล้วก็เงินก็ไหลไปสู่บริษัทใหญ่ๆดังนั้นแทนที่คุณจะทำแบบอย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะลองทำกินเองไหม นะฮะ เอ่อแต่ว่าถ้าเลิกได้ก็ก็เลิกก็ดีกว่านะครับลองดูครับว่าเรามีค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะมากน้อยขนาดไหน บุหรี่ก็เช่นกันนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับเหล้าเบียร์นะฮะ เอ่อลอตเตอรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยหวังรวยเร็วแล้วก็หวังว่าจะใช้มาเป็นเครื่องมือทางลัดในการรวย แต่ผมบอกอย่างนี้นะว่าถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เรื่องการเงินเนี่ยคุณถูกลอตเตอรี่ไป ก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่าไม่นานคุณก็จะใช้มันหมด นะหรือต่อให้คุณเก็บมันไว้เฉยๆมันก็จะโดนเงินเฟ้อกัดกินอยู่ดี ถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เรื่องการเงิน คุณถูกลอตเตอรี่ไปก็ ไม่มีผลอะไรกับชีวิตคุณนะนะฮะ ดังนั้น นะครับ ลอตเตอรี่เนี่ย มันเปรียบเสมือนภาษีครับ ที่คุณยินยอมจ่ายให้รัฐบาล ซึ่งผมก็แปลกใจนะมีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคน ปากก็บอกว่าไม่ชอบรัฐบาล แต่เขาก็ซื้อหวยทุกงวดเลย ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละครับทุกงวด คุณว่าคนพวกนี้เขาย้อนแย้งกันไหม ลองคิดดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ชอบการบริหารของรัฐบาลการไม่ซื้อหวยเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณควรกระทำอย่างยิ่ง นะฮะ แต่เอาแหละผมไม่ได้บอกว่าให้คุณงดซื้อหวยเพราะว่าคุณไม่ชอบรัฐบาลหรือว่าชอบรัฐบาล แต่ผมกำลังบอกว่า หวยเนี่ย สลากกินแบ่งรัฐบาลเขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะว่าโอกาสที่คุณจะถูกเนี่ยแทบไม่มี เอาเป็นว่าคุณต้องโชคดีมากๆนะครับถึงจะได้ รางวัลถึงจะถูกรางวัล ดังนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรว่าคุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่ารางวัลที่สองเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ลองคำนวณดูครับว่าทั้งชีวิตเราเสียไปกับ ค่าหวยนะทั้งบนดินทั้งใต้ดินเนี่ยไปแล้วเท่าไหร่ แล้วลอง เลิกเล่นดู นะฮะการมีความรู้ทางการเงิน จะช่วยให้คุณห่างไกลจากของพวกนี้ นะเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย นะครับ แล้วก็ถัดมาคือเรื่องของหนี้สิน นะก็คือคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายแล้วจ่ายอีกจ่ายแล้วจ่ายอีก คำแนะนำของผมคือนะครับ คุณต้องเก็บเงินให้ได้ก่อน แล้วหนี้ที่คุณมีณวันนี้เนี่ย ถ้ามันพอกหางหมูจริงๆคุณจ่ายอะไรไม่ไหวแล้ว นะครับ คำแนะนำของผมอาจจะต่างจาก กูรูทางการเงินท่านอื่นนะ ผมแนะนำอย่างนี้ว่าคุณจ่ายขั้นต่ำที่สุดเท่าที่คุณจะจ่ายได้ นะครับจ่ายขั้นต่ำที่สุดเท่าที่คุณจะจ่ายได้ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณมีเงินเก็บ นะเพื่อให้คุณมีเงินเก็บและคุณค่อยไปศึกษาเรื่องการเงินครับว่าคุณจะเก็บเงินเป็นอะไร ที่ชนะ ชนะอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อาจจะชนะดอกเบี้ยที่เขาเก็บคุณโหดๆด้วยซ้ำ นะฮะลองไปศึกษาดูว่าระบบการเงินเป็นยังไงซึ่งถ้าคุณไม่รู้จะศึกษาที่ไหนเดี๋ยว ก็ฟังช่องเราต่อนี่แหละเพราะเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยไปว่าเราจะทำยังไงกับเงินเก็บของเราดี แต่ตอนนี้ ถ้าคุณมีหนี้นะครับ พยายามอย่าจ่ายเยอะ นะเจรจากับเจ้าหนี้ลดดอกได้ก็ดี นะ ถ้าลดไม่ได้ก็ขอเขาจ่ายต่ำๆแล้วกัน นะยืดออกไปเลยคุณจะจ่ายหนี้ตลอดชีวิตก็ได้แต่ถ้าคุณคุณนึกภาพออกป่ะถ้าคุณจ่ายหนี้ตลอดชีวิตแต่ว่าเงินเก็บของคุณน่ะมันเติบโตมากขึ้น มากกว่ามูลมากกว่ามูลค่าหนี้ที่คุณต้องจ่าย มันก็ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปรีบปิดหนี้ นะครับอันนี้ความแนะนำของผมอาจจะต่างจากกูรูทางการเงินท่านอื่นนะ เพราะบางคนเขาบอกว่าคุณต้องรีบปิดหนี้ให้ไวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมผมบอกว่าโอเคถ้าผมมีเครื่องมือบางอย่าง นะครับที่ มันสามารถ hedging against inflation ได้มันสามารถ ลดความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อได้ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยยิ่งเงินเฟ้อมากทรัพย์สินบางอย่างเนี่ย ยิ่งราคาขึ้น แล้วมันราคาขึ้นเร็ว ครับดังนั้น ไม่จำเป็นครับที่จะต้องปิดหนี้ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ คอนเสิร์ต การสังสรรค์ นะฮะ เป็นบ่อยไหมครับไปบ่อยไหม เออผมเห็นเปิด ไอ จี เนี่ยนะ อย่างน้อยเดือนหนึ่งต้องมีสักครั้งหนึ่งอ่ะใครสักคนหนึ่งไปไปคอนเสิร์ต และส่วนใหญ่คนพวกนั้นก็จะบ่นด้วยว่าเขาไม่ค่อยมีตังค์ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าการไปคอนเสิร์ตเป็นเรื่องผิดแต่ว่าถ้าตอนนี้คุณไม่มีตังค์ คอนเสิร์ตเป็นสิ่งที่คุณไม่สมควรไปอย่างยิ่งเลย นะ แล้วก็สตรีมมิ่งครับบริการสตรีมมิ่งบริการ หนังออนไลน์อะไรต่างๆนะฮะ ของพวกนี้นอกจากทำให้คุณ ไม่ได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกแล้วนะครับมันยังทำให้คุณเสียเงินแล้วก็เสียเวลาไปฟรีๆด้วย เพราะฉะนั้นหากคุณมีบริการเหล่านี้อยู่ผมแนะนำว่า ค่อยๆลดลง บางคนอาจจะสมัครไว้ห้าบริการอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆลดมันลงนะครับอย่างของผมผมสับอะไรบ้าง นะ สิ่งที่ผมสับเลยก็คืออ่าอย่างเช่น Google อ่า Google Drive อย่างเงี้ยเอออันนี้ผมต้องสับอยู่แล้วเพราะว่าจำเป็นในการทำงานนะครับ เอ่อ ChatGPT อันนี้ผมก็สับ นะครับ แล้วก็อะไร เอ ไอ บางตัวเออที่มันช่วยให้ผมทำงานได้ดีขึ้น ผมก็สับ แต่สตรีมมิ่งเนี่ยไม่ไม่มีเลยคือผมเลิกเลิกดูมันมานานมากแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าได้เวลาชีวิตกลับคืนมาเยอะมาก ได้สร้าง productivity อะไรได้เยอะเลย นะฮะ ถัดมาคือเรื่องอะไรครับการเดินทางท่องเที่ยว นะในปีสองปีนี้ลองหยุดก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเที่ยว นะฮะยังไม่ต้องเที่ยวคุณเก็บเงินก่อน นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่ชอบเปลี่ยนมือถือทุกปีแล้วก็บอกว่าเอามือถือเครื่องเครื่องเก่าไปเทิร์น นะเสียปีนึงก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยคำถามผมคือว่า ทำไมคุณต้องเสียเงินทุกปีด้วย ในเมื่อมือถือเก่าคุณอ่ะมันก็ยังใช้ได้แต่เทคโนโลยีไม่ได้ต่างกันมากด้วย นะบางคนก็บอกว่าเนี่ยคำนวณแล้ว คุ้มนะเปลี่ยนทุกปีคุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะ ไม่คุ้มเลยครับ แทนที่คุณจะเอาเงินที่คุณต้องเปลี่ยนมาทุกปีเนี่ย เอาไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยลองเปลี่ยนมานะครับศึกษาเรื่องการเงินนะเดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะเริ่มตกผลึกเองว่า เงินที่เราประหยัดได้นะเรายอมใช้เครื่องเก่าเนี่ยแหละ ถ้าคิดเป็นเงินบาท มันดูเหมือนว่า สิ่งที่ผมเก็บทุกปีมันจะ ไม่ได้เยอะอะไร ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าคุณเข้าใจหลักที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี่ย คุณจะรู้เองว่าจริงๆแล้วการที่คุณเลือกทรัพย์สินการที่คุณเลือกเก็บออมในทรัพย์สิน เลือกเก็บออมในเงินที่ไม่เสื่อมมูลค่า มันกลับให้ผลตอบแทนที่มากกว่าคุณซื้อโทรศัพท์เปลี่ยนทุกปีด้วยซ้ำ ผมลองคำนวณคร่าวๆนะ ถ้าผมไม่เปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ แล้วผมเก็บเงินในเงินที่มันไม่เสื่อมมูลค่าแล้วมันล้อไปกับ อัตราเงินเฟ้อได้เนี่ยอย่างน้อยนะอย่างน้อยปีละ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ คือมันขึ้นตามเงินเฟ้อเนี่ยอย่างน้อยๆผมก็จะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ในอีกประมาณห้าปีข้างหน้า แน่นอน นะในจำนวนที่เขาบอกว่าเขาประหยัดได้ทุกปีเนี่ยผมก็จะ สามารถเอาเงินอันเนี้ยไปซื้อโทรศัพท์ได้เครื่องใหม่แน่นอน และมันอาจจะไม่ใช่เครื่องเดียวด้วยมันอาจจะประมาณ สองสาม เครื่อง ในขณะที่ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาโอเคเขาแลกมากับอะไรครับการเปลี่ยนทุกปีการเปลี่ยนเทคโนโลยีแต่ว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้ต่างกันมากหรอกทุกวันเนี่ย ครับดังนั้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ทุกปีไม่จำเป็นต้องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนทุกปี นะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผม subscription ก็คือตัว Duet นะครับก็เป็น Duet Pro ไม่ว่าคุณจะมี iPad นะมีคอมพิวเตอร์มี Mac หรือว่ามี พี ซี เนี่ย คุณสามารถเอามันใช้เป็นหน้าจอที่สองได้สามารถทำ multitasking นะครับ เเลื่อนหน้าจอสลับซ้ายขวา นะครับส่งข้อมูลหากันได้ ก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่ม productivity ต้องการ เพิ่มเวลาในการทำงาน Duet Pro ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผม เลือกใช้มาสองปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ยินดีที่จะบอกต่อให้กับทุกท่าน นะครับ รวมถึงถ้าคุณมี iPad แล้วคุณเชื่อมต่อเป็นหน้าจอที่สอง จอ iPad ที่คุณใช้ ยังสามารถเขียนได้เหมือนเดิมแม้ว่าคุณจะเชื่อมกับ Windows ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีโปรแกรม Whiteboard ที่เปิดใน Windows เนี่ยคุณสามารถเอามาเขียนในจอ iPad ได้นะครับ ก็นั่นคือข้อดีครับแล้วก็ ค่า subscription ก็ ปีหนึ่งก็เจ็ดสิบสองเหรียญก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อปี นะครับ ก็ถือว่า ไม่แพงนะไม่แพง คุ้มค่ามากกว่าที่จะไปซื้อบริการสตรีมมิ่งอีกนะครับถ้าคุณทำงานบ่อยๆแล้วก็ต้องการเพิ่ม productivity การมีสองหน้าจอ มันทำให้คุณทำงานง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับสองตอนที่ผ่านมาตกผลึกกัน นะฮะ เราสรุปได้ว่าหนึ่งปรับอาหารการกิน นะทำให้อาหารมันเป็นสุขภาพมากขึ้นเข้าสู่วิถีธรรมชาติมากขึ้น นะครับ ลดคุณก็จะลดการใช้พวกสกินแคร์ลงได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่ใช้เลยนะสกินแคร์เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางก็ไม่ได้กินอะไรผมอะนะ จริงๆเต็มที่ก็คือผมใช้ก็คือแค่โลชั่นเด็กอะ เต็มที่นะแต่ไม่ได้ใช้ทุกวันด้วย นะครับ แล้วก็ ยารักษาโรคถ้าคุณกินอาหารดีคุณรักษาสุขภาพ คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาไม่จำเป็นต้องเสริมอาหาร ไม่จำเป็นต้อง ไปทรีทเมนต์ไม่จำเป็นต้องใช้สกินแคร์อะไรทั้งนั้นนะฮะประหยัดเงินไปได้เยอะ ถัดมาคือเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับถ้าลด ความสะดวกสบายลงได้ในช่วงที่คุณกำลังลำบากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณควรทำก่อนเป็นอันดับแรกเลย นะฮะแล้วก็ ส่วน นอกจากที่อยู่อาศัยแล้วก็จะมีเครื่องนุ่งห่มนะครับการซื้อเครื่องนุ่งห่มมากเกินไปเนี่ย คุณก็ขายมันออกไปซะเป็นเสื้อผ้ามือสอง นะครับ แล้วก็ อย่าไปเห็นแก่ของลดราคา นะฮะพยายามใส่เท่าที่ตัวเองมีนั่นแหละบริหารจัดการเอา นะก็ให้มันพอกับการซักได้นะแล้วก็อย่าไปเสียเงินกับอบายมุขแล้วก็ความบันเทิงต่างๆนะครับ เอ่ออะไรที่ คุณเลิกได้ก็ควรจะเลิก นะแล้วก็มันก็จะได้ เงินก้อนหนึ่งกลับคืนมาผมเชื่อว่าถ้าคุณฟังจบสองตอนนี้ คุณคงจะได้เงินกลับมาอย่างน้อยๆผมว่า สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเป็นไปได้แน่นอน แล้วเงินก้อนนี้แหละแค่ สองพัน ถึง สามพัน บาทเนี่ยถ้าคุณต่อยอดเป็นถ้าคุณรู้ว่าควรทำอะไรกับมันต่อ มันก็จะเติบโตเป็นเงินก้อนมหาศาลได้ในอนาคตอย่าดูถูกเงินแค่ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนมา ไม่รู้กี่คนแล้ว สำหรับวันนี้ Phantom Privacy ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับแล้วก็อันนี้คือซีรีส์ยามเช้าจริงๆผมต้องการจะคุมเวลาให้มันไม่เกินห้านาทีแต่ว่าพอพูดแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปยาวเกินไปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะเป็นคลิปที่วิเคราะห์อะไรลึกๆมากกว่านี้อีก สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ